สวัสดีแฟนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ติ๊กต๊อกมวย Channel ครับอยู่กับผมบังรถน็อกดาวน์ครับพาแฟนมวยกันที่มากันที่บรรยากาศสด เวทีมวยทูปาเตมีกองทัพอากาศครับคู่ค้ำของรายการนะโอ้โหมวยยอดไอแอดครับ ยกที่สี่ครับตรงนี้ ถ่ายไฮไลท์ให้แฟนๆช่องได้ดูกันสักหน่อยครับ ฟ้าแลบโตโยต้าระยองครับน้องทางด้านมุมแดง เจอกับฉลามชง ฉลามชลพิทักษ์ปยี่สิบเอ็ดชลบุรีครับ คู่นี้นี่ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์ครับ เลยเปิดก่อนชกนี่แอนไลท์แท็กเกอร์เจหนึ่งเปิดไปให้มุมน้ำเงินครับเป็นต่อห้าต่อสี่ครับนี่ครับโอ้ยแลกกันแล้วครับ ทิ่มขวาทิ่มขวาโอ้ยฮุกซ้ายโดนครับ ฟ้าแลบเดิน ฉลามชลนี่เป็นมวยสไตล์ตั้งรับฝีมือครับนี่ครับ ดักจังหวะสาดซ้าย ถีบดักไว้ แข้งซ้ายโอ้โหอาวุธสวยครับนี่ครับ ฟ้าแลบนี่ไม่สนใจครับเดิน แบบเดิน ถีบดักไว้จิ้มขวาไม่ถึง แข้งซ้าย หมดยกที่สี่ครับเดี๋ยวตามเกมเกมต่อยกห้าครับ โอ้โหมาตามเกมกันต่อยกที่ห้าครับของยอดไอแอดครับ ฟ้าแลบกับฉลามชลนะโอ้โหฉีดยาให้มุมแดงครับล้านสองหมื่นบาทล้านสองแสนบาทครับขอไปดูครับสองนาทีที่เหลือจะทำได้หรือเปล่าครับต่อยหมัดครับ ฉลามชลดักแข้งซ้ายวนออกไปครับ ฟ้าแลบ ผมเกิดมานี่เพิ่งเคยเห็นครับว่าอัดฉีดมวย มวยเด็กนี่ล้านสองครับ ล้านสองหมื่นบาทครับถ้าได้ดีจะเป็นสถิติให้กับวงการมวยไทยในบ้านเราอีกครั้งครับ นี่ที่ศุกร์ที่แล้วนี่ ก้องกุลานี่ได้ไปหนึ่งล้านบาทครับ จิ้มขวา ต้องเดินให้เร็วกว่านี้ครับ นาทีสุดท้ายครับ หนึ่งล้านสองแสนบาทจะทำได้หรือเปล่าครับ ยังพอมีเวลาครับอย่าท้ออย่าถอยครับแข้งซ้าย ก็ขออภัยครับมาเมื่อกี้มาช้าไปหน่อยครับ ถ่ายบรรยากาศก่อนเกมอยู่ครับแล้วก็มาได้ไฮไลท์แค่สองยกครับกับมวยคู่นี้ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผมมงรถน็อกดาวน์ หมดยกสุดท้ายครับนี่ครับ รอกรรมการรวบรวมชูมือเป็นทางการอีกครั้งครับ ฉลามชล ใบสุดท้ายครับ ไม่มีปัญหาเป็นทางด้านฉลามชล พิทักษ์ปยี่สิบเอ็ดชลบุรีครับสามารถเอาชนะคะแนนฟ้าแลบ โตโยต้าระยองไปแบบสุดมันค่ะเราได้ท้ายครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมมองรัตน็อกดาวน์ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ